ป๊าวันนี้ได้กลับบ้านแล้วหมอเขาแนะนำในการใช้ชีวิตยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจใช้ชุดชุดนี้เลยที่มา
<laughs>
คุณหมอแนะนำ อ่าสามสามอย่างที่ห้ามอย่างเคร่งครัดไว้ก่อน แล้วค่อยค่อยมาพิจารณากับคุณหมออีกทีนึงว่าเราดีขึ้นหรือเปล่า อันแรกก็คือห้ามว่ายน้ำ เพราะเรามีมี สามารถชักได้ เหมือนกับ สมอง เซลล์เซลล์ประสาทของเราอ่ะมันเกิดการผ่าตัดแล้วมันไม่ไม่เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว นั่นแหละก็เลยห้าม ว่ายน้ำ ทางที่สองก็คือ ห้ามขับขับรถ ขับรถไม่ได้เลยคราวเนี้ย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ห้ามขึ้นที่สูง ขึ้นต้นไม้อะไรแบบเนี้ย เพราะเรา ถ้าชักไม่มีสติติตลอดตลอดเวลาแบบเนี้ย ก็จะอันตราย ก็ สิ่งที่คุณหมอแนะนำเพิ่มก็คือ การการใช้ชีวิตคือผลิตภัณฑ์ ในการดูแลร่างกาย เราเราไม่ได้ปกติเหมือนเดิมแล้ว คิดว่าตัวเองแข็งแรงมากวิ่งวันละสิบชั่วโมง แต่ว่า ร่างกายของเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยแนะนำเกี่ยวกับโภชนาการ ผลิตภัณฑ์ที่เสริม ที่เรา ช่วยเหลือร่างกายเราได้ ให้ให้เร็วที่สุดนะ ถ้า คือ หลังจากเนี้ย ผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ในโลกเนี้ยที่สามารถศึกษาได้ก็จะ มาศึกษาเกี่ยวกับ ใช้ใช้ในตัวเองก่อนอะว่าเป็นยังไง ถ้าสามารถแนะนำคนอื่นไปได้ก็ จะพยายามแนะนำเต็มที่ เพราะว่าเราเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ถ้าช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยมันก็ เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าอยู่ที่ว่าคนรับรับได้มากแค่ไหน ก็จะช่วยเต็มที่ แนะนำให้อะไรให้ อยู่ที่ งบประมาณของเราด้วยเราก็ไม่ไม่ได้มีนะแต่ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่ ดีที่สุดแล้วก็สามารถทำไหวจากกับเราอะ มีคนขับให้แล้ว สบายไปอีกยาวนาน ไม่ต้องขับเองแล้วนะครับ
มารายงานตัวแล้วก็รับหนังสือค่ะ มาส่งงานที่เรียนออนไลน์กับคุณครูประจำชั้น คุณครูมะปรางและคุณครูวา ส่งงานเสร็จแล้วกลับกันแล้วค่ะ ได้นมมาลังหนึ่งด้วย
คุณครูมะปรางไงลูก
น้องนลินจำคุณครูไม่ได้เหรอคะ
คุณครูใส่แมสมั้ง คุณครูใส่แมสน้องจำไม่ค่อยได้เหรอลูก
มีบอก
อ๋อ
ทำไมน้องจำไม่ได้เหรอคะคุณครูอะ
<laughs> คุณครูใส่แมสไง ครูใส่แมส
คุณครู กี่คนคะลูก มีคุณครูอะไรบ้าง
สองคน
สองคนเหรอคะ
คุณครูมา คุณครูมาปางคุณครูวา
อ๋อ เห็นน้องนลินวิ่งเลยอ่ะ
วิ่งหนีไม่ใช่วิ่งอะ
กลับกันแล้วค่ะ
วันนี้แม่แก้วทำกับข้าวให้กินด้วย พอเข้าโรงพยาบาลหลายวัน หอมแดงของน้องนลินโตแล้ว